โอ้โหนายนี่แม่งโคตรเทพเป็นบ้าเลยวันล็อบโอ้
โอ โอ้ไหนอีกรอบนี้เพื่อน
นายต้องทำให้ได้อีกรอบนะเว้ยเพื่อน
ขอคนละหนึ่งไลค์แทนกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็กดให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์กันด้วยแล้วถ้าชอบยังไงก็ฝากติดตาม subscribe ไว้ด้วยเป้าหมายไม่มีว่าเท่าไรแต่จะไปยาวๆเลยวู้
เดินเข้าไปเลยมันนอนอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะเธอแน่ใจเหรอว่ามันจะไม่ลุกขึ้นมาน่ะอ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะถ่ายซะหน่อย ว้าว
โอ้ โอ้กูไม่เล่นแล้วที่นี่
มาไปสูดอากาศข้างนอกกัน
ไอ้แค่ตดมึงอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ my god พี่จี้ล้างรถนั่นแหละเอาภาพสวยๆภาพสวยๆเอออ่ะ เอา ไหนแสดงความยืดหยุ่นของจอให้ดูหน่อยสิ
มันไม่ใช่แค่คำคุยเดี๋ยวดู
โอ้เอา เฮ้ยตกใจหมด อ้าว จบแล้ว เปิดต้นใหม่ให้ด้วยเด้ อือ โอเค ต่อไปก็เป็นการกรีดตา เจ็บนะ วันนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม มาแจกที่โรงเรียน อืมแล้วซองแม่งซับบางเลยทุกคนมาเปิดดูกัน ว่าเป็นยังไง โอ้โห โอ้โหเม็ดเดียวให้มาทำเตรียม <laughs> ถ่ายรูปให้ด้วยนะเดี๋ยวฉันจะโพสแล้วนะ สวย เออสวย เฮ้ย มีอะไรให้เล่นอีกแล้วโอ้ เย้โย่ ใครขโยนมาให้ ต้องล้างก่อนเดี๋ยวไม่สะอาด อ่ะจะเออเอ้าเอ้ยเอ้ยใครใครเล่นมายากลมันหายไปไหน
อะไรที่ผมทำผิดไปได้โปรดลืม
พูดดังๆหน่อย
ได้โปรดให้อภัยด้วยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะเป็นคนใหม่ที่เอ้า โอ้เพื่อนนายเป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ในวิดีโอแต่ผมจะตัดมันออกนายโอเคไหม
ฉันว่ามันไม่เข้าเฟรมนะ
งั้นกูไม่ตัด โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เข้ามาในห้องผมแล้วเซอร์ไพรส์มากเลยมีตุ๊กตาตัวใหญ่มาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรกันวะ มาอีกแล้ว ดีดหนักนะมึง
เมื่อคุณลง story เวลาที่เพื่อนชวนไปไนท์คลับแต่ว่าคุณไม่ชอบเต้น นี่กูดูอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโดน
อ่า อยู่ตรงนี้
เอ้ยเอ้ยยากอ่ะเออฉันคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้
รักแท้กับกู มาละ
มาละมาเออ อ่ะ
แม่งเลย
อ้าว โอ้ยนี่เราลูกแก้วให้หกนะคะ
ในระหว่างที่ครอบครัวกำลังกินอย่างมีความสุข
ไล่นี่มายังไง
นายเจอแล้วไม่
ไม่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดคุณไม่อยากทำแบบนี้หรอกผมจะเป็นเด็กดีปล่อยปล่อยผมนะอย่าให้ผมลงไปไม่อย่าทำแบบนั้นไม่ โลก เฮเซลฉันมีเรื่องเล่าให้เธอฟังคือเมื่อวานฉันออกไปข้างนอกน่ะ แล้วฉันก็เจอเข้ากับกระรอกอ่ะและเจ้ากระรอกนั่นมันก็คาบกระดูกอยู่ในปากมันอ่ะแล้วมันก็กินต้นไม้ทั้งต้นเลยเธอเชื่อมันไหมอ่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมืดโอ้โหนี่เราหลับกลางวันเพลินอะไรเนี่ย เนี่ย
โอ้ขอโทษทีนะ
ว้า นี่กลับมานี่กลับมานี่เอาเอา เอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย เอา อะไรวะ นี่ กูตาฝาดปะเนี่ย เอาเฮ้ย โผล่นู่นได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยรอด้วย รอด้วยเพื่อนอ่ะ เฮ้ยเอา เฮ้ย หายอีกแล้ว มันไปไหนวะ จับทำอะไรเปล่าครับ อืม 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 โมจิลงมาข้างล่างนะ โมจิลงมาลูก ลง ลง โมจิลงมา อ้าว ให้จะถ่ายนิดนึงนะ อย่าเพิ่งลงมานะปีนขึ้นไป <laughs> อ่ะแล้วแกจะไปทางไหนล่ะ อะไรกันเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ
I love you. I love you. I love you.
The fuck? The fuck? The fuck? Do you don't bring? Fuck. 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 Wow!
แมว Evolution กับเต่า ออกมาเป็นแบบนี้
What? โอเคนะคะ ขอให้ฉันตรวจวัดอุณหภูมิของคุณก่อนเข้านะคะ ว้าว
Oh my gosh
Oh my gosh <laughs> หน้าอนิเมะ <laughs> อุ้ยน่ารักอะเข้ามานี่
ขอคนละหนึ่งไลค์แทนกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชอบตอนไหนหาตอนไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้ ถ้าเป็นไปได้ช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วถ้าอยากดูคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้เลยนะครับ
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in